สวัสดีครับ เสาร์วันที่ 9 เดือนสิงหาคมครับ 2568 ครับ อยู่กับฟาร์มบอยนิวตันเช่นเคยครับ เนิ่นนานมาแล้วครับบ่ได้ถ่ายทำคลิป ลงโซเชียลสักเท่าไหร่ครับ แต่ก็ยังคือเก่าครับอาชีพของคนเลี้ยงหมูครับ แต่ก็บ่หมู มื้อนี้ครับ จะเอาคลิป หมูหมูมาให้กับทุกคนได้เบิ่งครับ อันนี้หมูเลี้ยงมาแล้วอายุ 2-3 เดือนนะครับ คอกนี้เช่นเดียวกันครับก็เลี้ยงมาพร้อมๆกัน คอกเดียวกันครับ เห็นได้ว่าความแตกต่าง คอกนี้ กับคอกนี้ ทำไมไซส์ต่างกันเหลือเกิน สาเหตุเกิดจากหยังครับมื้อนี้ครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังเด้อครับ เด้อ อยากฮู้อยากฟังกดไลค์กดติดตาม คลิปของฟาร์มบอยนิวตันไว้แหน่เด้อครับ คนเลี้ยงหมูครับ เรื่องของหมู แต่มันบ่หมูนะครับผม นี่ครับ ลูกหมู3ตัวอยู่นี่ครับบ่แม่นลูกหมูครับ หมูขุนแล้วล่ะครับ <laughs> 3ตัวนี้ ตัวน้อยตัวจ้อยครับ น้ำหนักก็อยู่ราวๆสัก 25-30 โลโดยเฉลี่ยนะครับ คอกนั้นครับ น้ำหนัก อยู่ราวๆ 60-65 กิโล โดยเฉลี่ยนะครับ กินอาหารมาแล้วนับบ่ถ้วนครับ <laughs> กองจึ้มกึ้มกระสอบอาหารนะครับ เป็นหยังมันคือใหญ่บ่ส่ำกันครับ สาเหตุเป็นเพราะว่า นี่นะครับ เลี้ยงหมูหน้าฝนครับ เลี้ยงหมูหน้าฝน แมงวันก็หลายหลายครับ แมงวันก็หลายหลายยุงก็หลายคือกันครับ สาเหตุที่เฮ็ดให้หมูน้อยหมูจ่อยครับ 1หมูถ่ายเหลวครับ บ่รู้ว่าเกิดจากอาหารท้องเสียบ่หรือเกิดจากแมลงวัน หรือเกิดจากยุงนะครับ เบื่ออาหารบ่กินอาหารครับ แคะแกรนครับ ผอมโซครับ อันนี้คือฟื้นแล้วเด้ครับ แต่ว่าตัวนั้นยังหลังคมแกกแสกอยู่เห็นบ่ครับ <laughs> นะครับ อันนี้คือฟื้นแล้ว ฉะนั้นนะครับ ช่วงลูกหมูยังอายุอ่อนๆอยู่นะครับคันเห็นลูกหมู ขี้ไหลถ่ายเหลวครับ ให้ฟ้าวรักษาเด้อครับ เด้ออย่าชะล่าใจนะครับ อันดับแรกก็ให้กินกล้วยกินใบบักซีดา กินใบบักมี่หยังที่มันฝาดๆนะครับ กล้วยดิบนะครับ หามาให้กินครับ เพื่อระงับการขี้ไหล นะครับคันยังบ่อยู่ต้องใช้ยาครับ ยาปฏิชีวนะยาฆ่าเชื้อครับบ่งั้นสิเป็นคือผมนะครับ อันนี้ผมพยายามรักษาเต็มที่แล้วนะครับ แต่ว่า เอาบ่อยู่ครับ นอนอยู่ก็ขี้ไหลออกก้นนะครับ แมงวันก็หลายครับ นะครับ ก็พยายามอยู่ นี่แหละครับคือสาเหตุที่เฮ็ดให้หมูผมใหญ่บ่ส่ำกันนะครับ ทั้งๆที่เป็นคอกเดียวกันนะครับ ต้องระมัดระวังจักหน่อยนะครับ ต้องระมัดระวังจักหน่อย คันเป็นลักษณะจั่งซี้นะครับ บอกได้เลยครับว่ายับ <laughs> ยับหยังครับ ขาดทุนครับ ยับเยินนะครับ บ่ต้องไปคิดถึงราคา 60 70 80 เลยครับ แค่เลี้ยงให้มันใหญ่ต่อไปนี่ก็บ่รู้ว่าสิต้องใช้อาหารเท่าใดครับ อันนี้คือหมูบ่สมบูรณ์นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ครับ สาระสำคัญก็ฝากพี่ฝากน้อง ต้อนพี่ต้อนน้องผู้เลี้ยงหมูครับ สาเหตุหมูน้อยหมูจ่อยแคระแกร็นนะครับ โรคขี้โรคถ่ายอันตรายกว่าที่คิดนะครับ อย่าชะล่าใจนะครับ อาหารก็มีส่วน อากาศก็มีส่วนครับ สภาพแวดล้อมต่างๆก็มีส่วน น้ำนะครับ ช่วงนี้น้ำหลายจักหน่อย น้ำใต้ดินนะครับ เนื่องจากว่าคอกฟาร์มผมใช้น้ำบาดาลนะครับ สูบขึ้นมาแล้วก็ให้หมูกินเลย บ่ได้มีการกรองฆ่าเชื้ออิหยังต่างๆ อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้อยู่กับบรรยากาศทุ่งนานะครับ เขียวขจีนะครับ สวยงามเขียวหูเขียวตาครับ แต่ว่าหญ้าคันแทก็หลายๆครับ กดไลค์กดติดตามคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ